โอ้ยผลักออกไป ครูเจงบอกว่าไงเตรียมตัวบอกหรือขอเวลานอก
เปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนเขาเสิร์ฟ เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเลยครับ
เปลี่ยน
เปลี่ยนเลยครับ เสิร์ฟเหรอ เปลี่ยนเขาเสิร์ฟเหรอ อ๋อเปลี่ยนคนเสิร์ฟ
แทนคุณ standby ครับแทนคุณไม่มีทางเปลี่ยน
กับโอ้โหเราพูดอันหมุนหมุนหมุนเสิร์ฟโดยเบอร์31ตัวเก่งของพวกเราข้ามไปแล้วนะนี่ ตามไม่ทัน อันแรกก็ทันนะลูกเมื่อกี้นี่ ยังเป็นฝ่ายได้เสิร์ฟคือโนนฤาษีอยู่นะคะโนนสวรรค์ตั้งรับ
ไม่ดีแล้วรู้
ข้ามไปโอ้ยลงมือ40
เหนื่อยไหม
แก้ลูกเสิร์ฟของเบอร์31โนฤาษีไม่ได้นะคะ
ขอเวลานอกครับขอเวลานอก
ตั้งไหมตั้งไหมเราสู้
ขอเวลานอกครับขอเวลานอก
ขอเวลานอก มาครูเจ๋งบอกมานี่มานี่
มันไม่ได้เกี่ยวกับบอล
31 พักหน่อยก็ได้นะลูก
มันไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลยลูก เออ มันอยู่ที่เราว่าเราสู้ไหม อย่าไปกลัวลูกตบแหมแกนตึงเพราะครูบอกว่าไง
ไอ้โนนสวรรค์ผลิต
ถอยดูบอล เวลาบอลมารู้อยู่แล้วว่าบอลมันมายังไง ใช่ไหม บอลมันมาถึงว่าเนี่ยถึงว่าถ้าบอลมาอย่างเงี้ย
ครูเจ๋งขอซื้อตัวเบอร์31หน่อยนะคะ
ตัวลุกแม่เนี่ยลงไปยืนตัวลุกให้หน่อย เยืนก่อนออก ไม่งั้นเดี๋ยวครูเปลี่ยนออกอีกนะ
สบายสบายเลย
แต้มหมดเกมเลยรอบนี้คะแนนจบเลยลูก พี่ลงมา ลงมาท่าน
ตัวเล็กไม่ลงเหรอตัวเล็กน่ะ
เปลี่ยนเก็บไว้ครับเก็บไว้คนนี้ เก็บไว้เล่นปีหน้า
ที่จริงมันห่างก็เอาสำรองลงก็ได้นะห่างขนาดนี้ สำหรับคุณมิกนะคุณมิกว่าเอาตัวสำรองห่างเข้าก็ได้ โอ้ปีหน้าก็แทนคุณป.6 แล้วตอนนี้อ๋อปีสุดท้ายแล้วปีหน้า
มา โอ้เลยเสีย เป็นแต่เมื่อยแล้ววะ เป็นแต่เมื่อยครับเจ็บ
เอาเบอร์13ไม่ลงเหรอ เบอร์13นี่ไงคนนี้ไง
เอาโมเนี่ยเหรอ
คนนี้ เล่นไม่ได้เหรอ เออคนนี้เล่นไม่ได้เหรอ
นี่เหรอ
เออ เยี่ยมเยี่ยมได้ไหมเฮ้ยได้เอามาเอามา อ๋อเขาเล่นมาเล่นไม่ได้ อ๋อฝั่งนู้นเล่นมาเล่นไม่ได้เข้าใจละ รับ เออ โอ้แทนก็ไม่อ่อยเลยเนาะ <laughs> ตอนนี้ครับแต้มนนทศรีนำ18-3 เซตที่2นะครับเซตแรกนนทศรีชนะไปแล้วเซตนี้เป็นเซตที่2อีก7แต้ม7ลูกนะครับมาดูว่าแทนคุณจะเสิร์ฟ7ลูกเลยไหม
เอาไหมพี่
โอ้โห ไม่เกี่ยวแต่ว่ามาเชียร์นะครับ บ้านใหม่ตกรอบเออบ้านใหม่ไม่ได้ตกรอบสิบ้านใหม่รอชิงพรุ่งนี้เนาะ ผู้หญิงรอชิงพรุ่งนี้ ผู้ชาย ตอนนี้เหลือตะกร้อชิงแชมป์ครับ แล้วก็ หมดละวอลเลย์ชิงพรุ่งนี้ผู้หญิง โอ้ยอบตต้องนะครับที่อบตต้องนะครับ <laughs> สู้สู้สู้ สู้ลูกเสิร์ฟหน่อย นักกีฬาฝั่งโนฤาษีเหนื่อยแล้วนะครับ เพราะว่าตีเยอะเกิน <laughs> ใช้พละกำลังเยอะ ยืนนิ่งเชียว นะครับ โอ้โห แค่คุณต้องเจอครูมิกเวอร์ชันเด็ก ต้องเจอครูมิกเวอร์ชันเด็ก ตอนครูมิกอยู่อนุบาลจุมพลก็ไม่มีใครสู้ได้เหมือนกัน ใช่ตะเกีย เออ ตอนนี้ครับ สกอร์อยู่ที่ 24 and 3 match point ของโนฤาษีนะครับ ลูกสุดท้าย แรงๆเลย ลูกสุดท้ายแรงๆ ขอแรงๆ